คืออย่างที่เราบอกว่าสาเหตุที่น้องๆเนี่ย เริ่มจะไม่เข้าในมหาวิทยาลัยมากขึ้นก็คือหนึ่งคืออาจจะเกิดจากการล้าเนาะ ล้าว่าเราเองทำเรียนมาตลอด เรียนมาเยอะเรียนทั้งพิเศษบ้างเรียนทั้งในระบบบ้างเจอแรงกดดันทั้งผู้ปกครองทั้งเพื่อนและทั้งคุณครู เริ่มล้าแล้วอยากจะขอแกปเยียหมายถึงว่าเบรกสักปีนึงเพื่อเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น อันที่สองผมรู้สึกว่าเศรษฐกิจนี่ที่เป็นปัญหานะเศรษฐกิจของไทยเนี่ยหรือว่าเศรษฐกิจของการที่ผู้ปกครองเริ่มจ่ายเงินให้ลูกเนี่ย เข้าไปเรียนในระดับมหามหาลัยก็คือเป็นทุนทรัพย์ของพ่อแม่เริ่มลดลง พ่อแม่เริ่มไม่ได้ไม่ได้มี แรงที่จะจ่ายเงินเข้ามหาลัยให้ลูกๆแล้ว สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเมื่อพ่อแม่ไม่มีเงิน สิ่งที่ต้องทำก็คือเขาต้องกู้เพื่อที่จะไปเรียนอ้าว ตอนแรกบอกว่าพ่อแม่กู้ตอนนี้เป็นเรากู้อ่ะ ถ้างั้นก็เอ๊ะรอก่อนรอก่อนรอก่อนยังไม่อยากเป็นหนี้หรือเพราะว่าหรือบางคนบอกว่ากู้ไม่ได้ทั้งคู่พ่อแม่ก็ไม่มีเงินแรงส่งเราก็ไม่มีปัญญากู้งั้นไปทำงานก่อนดีไหม อ่าก็จะเริ่มเป็นรู้สึกว่ามีทั้งระบบเรื่องเกี่ยวกับตัวเองตัวน้องเองไม่รู้ว่าชอบอะไร รู้แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปที่จะไปต่อ อยากได้แกปเยียหรือว่าพักสักปีหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร เรื่องหนึ่ง เรื่องสอง เรื่องเศรษฐกิจที่ตัวเองรับไม่ไหว ทั้งพ่อแม่และทั้งตัวเรา เรื่องที่สาม ที่เริ่มมีมากขึ้นก็คือ การที่เขามีเงินจ่ายแต่เขาไม่รู้ว่า จะได้ value กลับมามากน้อยขนาดไหนในระบบมหาวิทยาลัย ทั้งสองแบบนะครับทั้งหนึ่งก็คือการเข้าไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าไปเรียนแล้วไม่ตรงใจหรือไม่ถูกจริต มหาลัยควรทำระบบ trial ครับเหมือนฟรีเจ็ดวัน อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง อันนี้แล้วก็อันที่สองก็คือเขาไม่รู้ว่า quality ของมหาวิทยาลัยนั้นมันดีมากพอหรือเปล่า มันอาจจะแบบดีในสาขาหนึ่งแต่มันอาจจะไม่ดีในสิ่งที่เราชอบซึ่ง เด็กรุ่นใหม่ จะคิดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องว่าเอ๋ แน่ใจนะว่าคุณภาพที่เราซื้อไปได้รับมากพอโดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ปัจจุบันนะครับ ที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงอยากจะพูด อยากจะเลือกพรรคการเมืองอยากจะเลือกสินค้าที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเพราะเขามองถึง value ที่เงินกับเงินที่เขาจ่ายไปถ้ามันไม่ดีเขาจะออกมาพูดและโวยวายทันที นี่คือลักษณะของคนสมัยปัจจุบัน ซึ่งทั้งสามตัวนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะแน่ใจนะว่าฉันควรจะไปหรือเปล่า กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นพื้นฐานหลักๆเลยนะครับก็คือว่าการที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่แน่ใจว่าเขาชอบอะไรจริงๆมันเลยเป็นปัญหาทำให้เขาไม่สามารถที่จะ เลือกและพลิกได้